ยกพื้น นานะครับขึ้นทั้งแปลงนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วม
ครับมีการออกแบบป้องกันน้ำท่วมให้น้ำเป็นหัวใจหลักคือบ่อเก็บน้ำคือจุดนี้
อืม ใช่ครับบ่อหลักเลยตัวนี้
ให้มีน้ำทั้งปี
ทั้งปีครับ
พื้นที่สองไร่นะครับมาตรฐานพี่โยก็คืออยู่ แปดหมื่นห้าพัน เพราะว่าแปลงแรกที่ผมขุด
อืม
นะครับเนาะต้องบอกก่อนว่าผมใส่บริการพี่โยนี่สองแปลงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแปลงที่สองเป็นของผู้จัดการแหวก็ยังเป็นพี่โยอยู่เพราะว่าเรื่องคุณภาพนี่สุดยอดการออกแบบดีแล้วก็ราคาเป็นกันเอง
ครับ
เปรียบเทียบกับทีมอื่นก็คือค่อนข้างที่จะแพงแต่พอพี่โยจับต้องได้
ตรงเนี้ยเดิมทีเป็นพื้นที่ต่ำขุดดินทำเป็นร่องแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเป็นคัน ครับคันตรงนี้จะกว้างอยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับน้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาอัปเดตโคกหนองนาพื้นที่สองไร่ นะครับดำเนินงานมาได้สี่เดือนแล้วครับพี่น้องครับเริ่มจากมือขุดนี่สามสิบมิถุนาจะเข้าสี่เดือนนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ ขนาดเลยร่วมไปเริ่มตั้งแต่พืชนะครับพืชหลักนี่มะพร้าวกับไม้ป่าเน้นพืชระยะยาวพืชที่มีความมั่นคงนะครับก็บ่ลืมที่จะเสริมด้วยพืชร่องก็คือ ต้นกล้วยกับข่าครับที่มันได้กินไวๆนะครับมีทั้งกินไวและก็กินนานในแปลงเดียวกันนะครับเนาะ เอาหลายๆคนสอบถามน้องน็อตเข้ามานะครับเนาะว่าอยากขุดโคกหนองนานะครับอยากเปลี่ยนที่นามาเฮ็ดเกษตร มีทีมขุดแนะนำบอนะครับนี่เลยจะพามาสอบถามกับ ทีมงาน บุรีรัมย์รถขุดโดยช่างโยสวัสดีครับพี่โยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พอดีเพิ่นมีโอกาสนะครับมาดูหลังหลังการขายนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
บริการหลังการขายเข้ามาดูพื้นที่
แวะเวียนเข้ามาดู
ครับผม อ่าพื้นที่สองไร่เท่าไหร่นะครับพี่โยกี่งานตรงนี้
สองไร่สองไร่สองงานครับ
สองไร่สองงาน เอาเรื่องของงบขุดก่อนเลยเนาะใช้งบเท่าไหร่นะครับแปลงนี้
แปลงนี้ ใช้งบขุดอยู่แปดหมื่นห้าครับแปดหมื่นห้า
ได้อะไรบ้างครับ
ได้ อ่ารื้อรื้อสระเก่า
ครับ
อ่าหมายถึงว่ามีสระเก่าอยู่แล้วเราก็บิ้วสระเก่าให้หนึ่งลูกนะครับ เพิ่มขนาดความกว้างความยาวความลึกนะครับแล้วก็จะมีฝั่งทางนั้นก็จะเป็นบ่อรองนะครับบ่อรองก็คือบ่อขนาดกลางนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
เอ่อร่องสวนให้ครับก็คือแล้วก็ยกพื้น นานะครับขึ้นทั้งแปลงนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วม
อืมมีการออกแบบป้องกันน้ำท่วมให้น้ำ
อ่าใช่ครับ
นะครับเนาะแล้วก็จะมีสระทั้งหมดคือสามลูกเท่าที่เห็นนี้เลยแต่ละสระนี่มีความกว้างความลึกหลายปานใดครับในงบ แปดหมื่นห้าพัน
ก็ บ่อนี้
ครับ
บ่อเนี้ยสระเก่าเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบคูณสิบห้าเมตรลึกอยู่สองเมตรสองเมตรกว่าๆแล้วก็
ครับ
ขยายเป็นเอ่อสิบห้าคูณสามสิบเมตรแล้วก็เพิ่มความลึกลงไปอีกเป็นสี่เมตรห้าสิบครับ
อื ม เหมือนกับว่าบ่อนี่เฮาขุดทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งลึก
ใช่ใช่ครับ
เป็นหัวใจหลักคือบ่อเก็บน้ำคือจุดนี้
ใช่ครับบ่อหลักเลยตัวนี้
ให้มีน้ำทั้งปี
ทั้งปีครับ
โอ้ครับผมถัดมาจากหมองนี่เป็นคลองสวนคลองล่องสวน
อ่าใช่ครับฝั่งนี้จะเป็นร่องสวน
ครับผมที่เบิ่งส่งแล้วเหมาะกับการปลูกมะพร้าว ในแต่ละพื้นที่นี่การออกแบบจะต่างกันแม่นบ่ครับพี่โยครับ
เอ่อต่างกันครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ รูปร่างแปลงหรือขนาดแปลงแล้วก็ระดับดินอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็คือการขุดและการออกแบบนี่คือการจัดสรรดินในพื้นที่ครับ
ครับ
ครับ
อ๋อจะแต่ละหน้างานจะบ่คือกัน
ไม่เหมือนกัน
บาดที่นี่พื้นที่สองไร่นะครับ มาตรฐานพี่โยก็คืออยู่ แปดหมื่นห้าพัน เพราะว่าแปลงแรกที่ผมขุด
อืม
นะครับเนาะต้องบอกก่อนว่าผมใช้บริการพี่โยนี่สองแปลงแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแปลงที่สองเป็นของผู้จัดการแหวก็ยังเป็นพี่โยอยู่เพราะว่าเรื่องคุณภาพนี่สุดยอด การออกแบบดีแล้วก็ราคาเป็นกันเอง
ครับ
เปรียบเทียบกับทีมอื่นก็คือค่อนข้างที่จะแพงแต่พอพี่โยจับต้องได้ บาทที่นี่สองไร่แปดหมื่นห้าพันสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่งบน้อยกว่านั้นทำให้ได้ไหมพี่โย
ก็สามารถทำได้ครับทำได้แต่ว่าอาจจะอยู่ในเรื่องของการรอคิวทีมทีมขุดที่จะไปใกล้ๆตรงนั้นครับ
ครับ
จะต้องรอหน่อย
อืม เขามาสอบถามได้
สอบถามได้ครับ
ถ้าสมมุติอ่า
คือเราขุดอยู่ที่ไหนเราจะอัปเดตหน้างาน
ครับ
อยู่ที่นั่นให้ลูกค้าพื้นที่ใกล้เคียงได้ได้รู้ครับ
แสดงว่าไอ้ไปขุดอยู่แถวจังหวัดใดเรามีคนติดต่อไปพอดี จะได้ราคาถูก
อ่าครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
อืมเพราะว่าบ่มีค่าขนส่งมาก
ได้ราคาถูกแล้วก็ ถ้ารอหน่อยเราก็จะจัดสรร คิวขุดเนี่ยเป็นโซนๆไปอย่างเงี้ยครับแต่ต้องรอครับ
ครับ อืม เอาติดติดตามงานได้ที่ ช่องทางใดแน่ครับ
ก็เข้าไปดูในเพจบุรีรัมย์รถขุดนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปดูผลงานเก่าๆที่ช่องเกษตรอีสานยุคใหม่ช่อง ผู้จัดการแหวนคนสวยครับแล้วก็ช่องของน้องนัท
ครับ ครับ ชาวสวนยุคใหม่ก็มีอัปเดตผลงานของไอโยอยู่เรื่อยๆคือกัน
อ่าครับ ครับ
ครับผมเข้าไปติดตามผลงานได้ หรือว่าสนใจนะครับ อยากใช้บริการหรือจองคิวขุดนี่ ขอเบอร์โทรช่องทางนะครับพี่โยเอา
ศูนย์แปดห้า ห้าหกสี่ เก้าห้าหนึ่งเก้าครับ
ครับผมอ้าวพี่น้องเดี๋ยวขึ้นช่องทางมาให้บนหน้าจอนะครับสำหรับผู้ใดที่ถามมาให้แนะนำทีมขุดนะครับ นี่เลยบ่แม่นแค่แนะนำเป็นทีมที่ใช้บริการอยู่
ครับ
<laughs> บ่แน่อนาคตอาจจะมีแปลงที่สามกว่าสิขึ้นฮอดไอโยคือเก่านี่แหละ
ครับ
ไปไอโยครับขออนุญาตเยี่ยมชมผลงาน มองนี่เป็น ร่องสวนมะพร้าวนะครับเนาะ
ร่องสวนครับคือ
ครับผม
ตรงนี้เดิมทีเป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ
นะครับพื้นที่ต่ำแล้วก็ ขุด ดิน ทำเป็นร่องแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำเป็นคัน ครับคันตรงนี้จะกว้างอยู่ประมาณสี่เมตรห้าสิบ ก็พอพอดีสำหรับพื้นที่สองไร่กว่าๆ
รถ ครับ
ครับ
อืม
ส่วนตรงกลางก็จะได้โคกในการปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยปลูกผลไม้ครับตรงนั้น
ครับผมได้โคกนะครับที่เป็นแหลมออกมานี่โคกละหกต้นพอดี
ครับ
นะครับเนาะด้านข้างนี่ก็เป็นมะพร้าวคืออยู่ข้างคลองนี่จะเน้นเป็นมะพร้าวที่เป็นพืชหลักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเนาะคันความกว้างอยู่ที่สี่เมตรของขั้นล้อม สี่เมตรนี่ถือว่า รถซุกนี่เขาออกได้สบายๆเลย รถซาเล้งเขาออกได้สบายๆเลยทำงานง่ายนะพี่โยเนาะ
ครับ
บาดแต่นี่สมมุติว่ามีคนสนใจนะครับแล้วก็อยากให้ออกแบบพื้นที่ให้ในการออกแบบ สามารถ ส่งแบบมาให้พี่โยเลยได้บ่ สมมุติมีแบบในใจอยู่แล้วอย่างนี้นะ
อ๋อได้ได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องไปดูพื้นที่จริงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ระดับของดิน อ่า ว่าดินจะพอกับลูกค้าต้องการไหมประมาณนี้ครับ
ครับ อืมเอาเอาจังซี่สมมุติว่ามีความสนใจอยากติดต่อของพี่โยนี่มีขั้นตอนจังไดเนี่ยครับเอาในการเรียกใช้บริการรถขุด
ก็ทักมาในเพจ
ครับ
ก็ได้นะครับ
ขั้นตอนแรกทักมาในเพจ
อ่าทักมาในเพจก็ได้หรือโทรมาที่เบอร์ในเพจก็ได้ครับ เพราะว่าขึ้นเบอร์แล้วก็ ไลน์ด้วย
ครับ
ครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับ มีสามช่องทาง ครับ การติดต่อ
โทรเข้ามาสอบถามแล้วขั้นตอนต่อไปเฮากะตกลงนัดคิวกัน
อ่า คือโทรมาปุ๊บ โทร สมมติว่าโทร โทรเข้ามาสอบถามนะครับ เราก็จะนัดคิวสำรวจนะครับ สำรวจเสร็จปั๊บเราก็จะ เอ่อ คุยเรื่องแบบกัน แบบเสร็จปั๊บเราก็จะจองคิวขุดนะครับ ประมาณนี้
อืมขั้นสมมุติว่าลูกค้าที่เบิ่งอยู่ตอนนี้สนใจอยู่แต่ว่ายังยังไม่พร้อมขุดตอนนี้อยากไปขุดช่วงอ่า กลางเมษาอีกห้าหกเดือนค่อยอยากขุดจังเสียโทรมาจองล่วงหน้าได้ไหม
ต้องสรุปแบบแล้วก็จองได้เลยครับ เราก็จะล็อกแผนงานไว้ให้ตรงนั้น
อ๋อ ครับผมแบบว่าขั้นมีเป้าหมายอยากไปขุดเมษากะโทรมาคุยตั้งแต่ตอนนี้เลยเลย
ใช่ ตอนนี้ก็ยัง ตอนเนี้ยมี มีคิวเมษาพฤษภาอยู่แล้วด้วย
ครับผม
ครับ
โอ้โห มีคิวเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆครับ ก็คือเราจะจัดให้ลูกค้าแปลงไหนที่พร้อมหรือลูกค้า แจ้งวันมาเราก็จะจัดให้ครับ จัดคิวให้เพราะว่าเรารถในทีมก็หลายคันพร้อมที่จะบริการอยู่แล้วครับ
ครับผม อืม ครับผมทีมงานคุณภาพมืออาชีพเอาประสบการณ์ขุดมาจากปีแล้วครับไอโยครับ
จริงๆผม ทำโคกหนองนาจริงๆศึกษามาก็เข้าปีที่หกแล้วครับ
ครับ
ครับ ตั้งแต่เริ่มทำนะครับ
โอ้ประมาณหกปี
หกปี
บานนี้ในเรื่องของราคานี่สำคัญเลยครับพี่โยเป็นอย่างภายในทีมคือเอาราคาที่ต่ำกว่าตลาด ที่บ่ได้แพงมากนะครับ
คือ การทำเกษตรเนาะครับเนาะ คือบางทีลูกค้าก็ไม่ได้มี งบอะไรมากนะครับ เราก็ขุด ตามงบ ลูกค้าอยู่ได้ ทีมขุดอยู่ได้ครับ
ครับ
ครับ
บ่ได้บวกกำไรหวือหวามากบ่ได้ชาร์จเงินอย่างเดียว
ใช่ใช่ ใช่ครับ <laughs>
โอ้ แมนแมนนะครับเนาะเพราะว่าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นแล้วของพี่โยถือว่าจับต้องได้แล้วก็
ราคาก็อยู่กลางๆ
กลาง
กลางๆเพราะว่าเราจะต้องเก็บงานให้ลูกค้าด้วยให้ให้ให้สวยแล้วก็เรียบร้อยครับ
ๆครับ อืมไปครับพี่โยเดินดูเรื่อยๆครับนี่ให้พี่น้องเขาเห็น นะครับผลงานการขุดของ ทีมงานช่างโยไปนำนะครับเนาะความลึกของคลองตรงนี้นี่ลึกเท่าไหร่ครับพี่โยเนี่ย
เอ่อลึกสองเมตรครับคลองนี้
ลึกสองเมตร
สองเมตร
โอ้ท่วมหัวเลย <laughs> คลองนี่ลึกท่วมหัว นะครับ ทีนี้อ่า ความแพงกับความความถือความถือกับแพงนี่เขาวัดกันที่อหย่างครับเวลาเขาขุดโคกหนองนา
เอ่ออยู่ที่ระยะเวลาการขุด อ่าอยู่ที่ปริมาณการขุด
ครับ
ว่าเราแปลแต่ละแปลงเนี่ยบ่อเล็กบ่อใหญ่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเรื่องของราคานะครับอยู่ที่ ระยะเวลาการขุดมากกว่า
ระยะเวลา
ครับ และการออกแบบ
ครับ
ออกแบบยังไงให้ประหยัด อ่าด้วยครับตรงนี้
ครับ
ครับ
อืมเฮาออกแบบให้ประหยัดค่าขุดก็สิประหยัดไปนำ
ใช่ครับ
ไอ้ระยะเวลานี่คือจังไดครับ อย่างเช่น
ระยะเวลายังไงไหม
ที่ที่แพงนะครับขุดแบบแพงๆ
อ๋อแพงๆก็คือว่าลูกค้า ต้องการบ่ออยู่ท้ายแปลงแต่ให้เราขนย้ายดินไปอยู่หัวแปลง
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยมันต้องใช้รถบรรทุกด้วยตรงเนี้ยก็จะเพิ่มก็จะมีค่ารถบรรทุกเข้ามาแล้วก็ระยะเวลาการทำงานก็จะเพิ่มขึ้นครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าอย่างขุดของน้องน็อตเนี่ย
ครับ
สองไร่ครึ่งเนี่ยใช้เวลาอยู่เจ็ดเจ็ดวันไม่ได้ใช้รถบรรทุกก็ประหยัด
ครับผม
อ่าประหยัดอย่างเงี้ย
โอ้โหแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับไอ้ ระยะเวลา
อืม
ขึ้นอยู่กับมีการขนดินบ่
ใช่
คันขนดินมันก็สิใช้เวลาโดนขึ้น
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็สิเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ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  บัดเฮาสามารถขุดให้ได้ตามงบเลยว่าหั่นซะนะครับเนาะ
อ่าครับ
ครับผมไปครับเฮาเดินไปเบิ่งอีกบ่อสุดท้ายทางพุ่นนะครับเด้อ ผู้ใดที่มีงบหลายหรืองบหน่อยอยากขุดโคกหนองนากำลังมองหาทีมนะครับสามารถลองติดต่อเพิ่นเข้ามาได้นะครับเด้อ บัดอ่าทีนี้เวลาขุดนี่เราจะมามาดูบริการหลังการขายด้วยทุกแปลงไหมครับพี่โย
ก็เกือบทุกแปลงครับ
ครับ
อ่าเกือบทุกแปลง
เราจะแวะเวียนไปดูว่าลูกค้าเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเราผ่านไปสำรวจงานหรือโทรนัดลูกค้าลูกค้าอยู่แปลงอะไรเงี้ยเราก็เข้าเข้าไป
ครับ
หาลูกค้าครับ
อืมเขาไปเรียนไปเยี่ยมชมผลงานน้ำลูกค้า
ใช่ ว่าเป็นยังไงบ้างปลูกไปได้เท่าไหร่แล้ว
ครับเอามาฮอดนี่นะครับเด้ออีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อที่อยู่สูงที่สุด นะครับเนาะพี่โยเนาะ
ครับตัวนี้
บ่อที่อยู่สูงที่สุด บาดที่นี่ก็จะมีแต่ละบ่อเนี่ยจะมีท่อเชื่อมกัน
อ่าใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกท่ออะไรครับ
ท่อนี่เหรอ
ครับ
ก็ท่อ พี วี ซี อะครับ
เอาไว้ทำไมครับพี่
เอาไว้ถ่ายเทน้ำจากบ่อ บน ไหลลงไปข้างล่างครับ
อ๋อ
โดยเราวางระดับน้ำให้ ให้เต็มบ่อแล้วก็ถ้าเต็มตามที่เรากำหนดก็ให้ล้นไปข้างล่างครับ
อ๋อครับครับครับก็คือท่อตรงนี้นี่มันจะช่วยระบายน้ำออก ไม่ให้น้ำท่วมท่วมปิ่มขอบบ่อมากเกินไป
อ่าครับอยู่ที่เรากำหนดครับตรงนี้
อืม ครับผม
ว่าเราจะได้ระดับน้ำประมาณไหน
อยากได้ระดับน้ำประมาณใดให้ฝังท่อเป็นตัวควบคุมระดับได้เลย
อ่าครับหรือไม่เราก็เอาอ่าข้องอมาใส่
ครับ
ข้องอมาต่อแล้วก็มันเป็นสามารถควบคุมระดับน้ำได้เหมือนกัน
อ๋ออยากได้น้ำหลายก็นี่ก็สามารถเอาของง้อมามาเฮ็ดให้ท่อสูงขึ้นได้ ไปท่อสูงขึ้น
อ่าครับ ใช่ใช่ครับตรงนั้น
อ๋อแต่ว่าแบบนี้นี่ผมว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเด้อเวลาที่เราฝังท่อ
การ
มันจะคุมระดับน้ำถ้าสมมุติน้ำมาท่วมมะพร้าวตอนปีแรกที่ปลูกนี่มันจะตายเลย
อ่าครับ
แต่ว่าโดยความที่มันมีท่อมีการระบายน้ำออกอยู่เรื่อยๆเฮ็ดให้บักพร้าวบ่เกิดการถูกท่วม
อ่าครับ
อืมฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากขุดเนาะครับเนาะถ้ามีประสบการณ์เนี่ยจักหน่อยก็จะมีการฝังท่อไว้ให้ลูกค้านำ
ก็ฝังทุกแปลงครับน้ำเข้าน้ำออกน้ำเชื่อม
ครับ
ครับ
มาที่นี่ในแต่ละแปลงนี่อ่าได้มีการวางแผนทำสะดือน้ำทำธนาคารน้ำนำบ่ครับพี่โยครับก่อนขุด
ก็เจาะสะดือน้ำให้ทุกแปลงครับ
ทุกแปลง
อ่าครับเจาะสะดือน้ำให้ทุกแปลง
อืมอันนี้คือข้อมูลที่เราบ่บ่ทันได้พูดถึง
ครับ
ทำไมต้องเจาะสะดือน้ำให้ทุกแปลงด้วยครับ
เพราะว่า ปกติก้นบ่อเราจะอยู่ที่สามเมตรสี่เมตรห้าเมตรใช่ไหมครับทีเนี้ยมันยังไม่ไม่ไม่เจอตาน้ำนะครับตาน้ำจะอยู่ระดับอยู่ที่ประมาณแปดเมตรถึงสิบเมตร
ครับ
อ่าครับตรงนั้นจะเป็นตาน้ำ
อ่ะ
ตาน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำจาก ชั้นล่างซึมขึ้นมาช่วยเติมน้ำในบ่อให้เรานะครับส่วนกรณีที่เขาทำธนาคารน้ำกันระวางท่อเนี่ยก็ได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยอยู่อยู่ที่พื้นที่ตรงนั้นด้วยว่ามีน้ำหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ
แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งการวางท่อก็คือพื้นที่ตรงนั้นเป็นดินทราย
อืม อ๋อ
อ่าถ้าเราไม่วางเนี่ยมันจะ
สุดมันจะปิดรูรูอั่น
อ่ามันก็จะไอ้สะดือน้ำที่เราขุดไว้เนี่ยมันก็จะไหล
ครับ
ก็จะถมเหมือนเดิม
อ๋ออ๋อในแสดงว่าแต่ละสานี่จะมีการขุดสะดือน้ำเพื่อให้ไปเจอตาน้ำ
ครับ อืม
เหมือนเขาเอิ้นว่าน้ำซึมบ่อน้ำออกบ่อนั่นนะ
อ่าครับ
ให้มีการให้มีน้ำออกบ่อน้ำถ้ามีถ้ามีน้ำออกบ่ออย่างนี้มันดียังไงพี่
น้ำออกบ่อดียังไงก็ คือเราได้น้ำจากใต้ดิน นะครับมันก็จะซึมขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
บ่อเราก็จะมีน้ำเรื่อยๆใช่ครับ
ตลอดเลย โอ้
อย่างช่วงหน้าฝนน่ะถ้าเราทำสะดือน้ำไว้อะครับ
ครับ
เหมือนที่เขาเรียกกันธนาคารน้ำเนาะ
ครับ
หน้าฝนเนี่ยถ้าน้ำมันเต็มบ่อ นะครับน้ำหนักของน้ำเนี่ยก็จะกด กดน้ำข้างล่างลงไปน้ำอยู่ข้างล่างก็จะซึมลงไปตรงสะดือน้ำครับ
ครับ
อ่าพอมีการใช้งาน ใช้งานน้ำใช่ไหมครับน้ำน้ำข้างบนบ่อมัน ลดลงน้ำหนักมันก็เริ่มเบาน้ำก็จะเริ่มดันดันขึ้นมาครับ
อืม
ทฤษฎีนี้คือแบบ ก็ศึกษาแล้วก็เอามา
ครับ
ประยุกต์
แล้วก็เขาใส่กันทั่วประเทศนำ
กับโคกหนองนา ก็หลักการนี้ก็ใช้กันทั่วประเทศครับแต่ว่ามันก็ได้ไม่ทุกแปลงครับอยู่ที่พื้นที่เนาะตรงนั้น
ครับ อืม แล้วแต่พื้นที่นำ
ใช่ครับ
ครับครับครับ
ถ้าเจอดินดานก็ไม่ค่อยออกครับ
อืมคันเจอดินดันน้ำใต้ดินก็สิบ่ค่อยออก
ไม่เจอเลยครับ
บ่เจอเลย
เพราะมันเป็นหินเนี่ย
อ๋อ
เป็น
อ๋อมันแล้วแต่แปลงไม่ไม่ใช่ทุกแปลงที่เราจะขุดเจอเนาะ
ใช่ใช่
แสดงว่าต้องใช้ดวงด้วยว่าผู้ใดสิเจอน้ำใต้ดินหรือบ่หรือบ่บ่เจอนะครับเนาะ
ใช่ บางทีเราเจาะเจาะทะลุชั้นหินไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบชั้นหินอุ้มน้ำอ่าน้ำก็จะซึมขึ้นมาแต่บางแปลงเนี่ยพระลานหินทั้งแปลงเจาะยังไงก็ไม่ทะลุก็ไม่ซึมก็มีครับ
ครับ อื
อยู่อยู่อยู่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ม แล้วแต่ดวง
ใช่ครับ
บาดที่นี่ในเรื่องของหน้าดินที่ยังเก็บไว้ทุกแปลงคือเก่าบ่ครับ
ทุกแปลงครับ
พี่โยครับจังใดแน่ครับเว้าเว้าสู่พี่น้องผู้สนใจเพิ่นฟังหน่อยครับว่าเฮาเก็บหน้าดินแบบใดแล้วมันดียังไง
ก็อย่างเราขุดบ่อนะครับเราก็จะชั้นแรกเนี่ยเราจะพลิกหน้าดินออกมา
ครับ
ไว้ข้างก่อนนะครับแล้วก็ชั้นสองก็จะตามมาชั้นสามตามมาเวลาที่เราปรับพื้นที่ครับเราจะเอาดินจากข้างบนลงข้างล่างแล้วเอาหน้าดินข้างแรกอะเกลี่ยอ่าเกลี่ยเพื่อที่จะให้มันได้หน้าดินมากที่สุด
ครับ
ก็เวลาทำก็น่าจะได้หน้าดินอยู่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อื
ตรงนี้เวลาเราปลูกเราไม่ต้องใช้เวลาในการปรุงดินเยอะ
ม ครับ
ครับ
หน้าดินก็จะมีการเก็บไว้ให้นำคือปกติถ้าทีมขุดทั่วไปบ่มีประสบการณ์เขาเอาหน้าดินไว้ข้างล่างจังซี้ก็
อืมแล้วก็เอาชั้นล่างขึ้นมาข้างบนเลยครับเวลาปลูกนี่คือไม่ค่อย
อืม ครับครับครับ
ไม่ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ต้นไม้
เขาเอิ้นว่าถ้าคนส่วนส่วนมากขุดสระใหม่แล้วก็มาถมแบบนี้เขาเอิ้นว่าดินก้นสระมันจะเป็นดินเหนียวดินหินปลูกบ่งาม
อืม
แต่ว่านี่ที่สังเกตเห็นในแปลงนี้ก็คือนี่ครับต้นไม้การเจริญเติบโตปกติเลยเพราะว่าการขุดนี่มีการเก็บหน้าดินไว้ให้ด้วย
ครับ
นะครับเนาะถือว่า
แยกหน้าดินให้
ครับผมครบเซตประทับใจนะครับบริการทุกระดับประทับใจสำหรับทีมงานช่างโยบุรีรัมย์รถขุดนะครับเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเพิ่นได้เอ้าฝากเบอร์โทรอีกทีนึงพี่
ติดต่อที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ครับ
ครับผมบุรีรัมย์รถขุดสามารถโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้นะพี่เนาะ
ครับ
งบหน่อยงบหลายเดี๋ยวค่อยว่าขุดให้ได้เบิด
ครับ
นะครับเนาะอ้าวขอบคุณพี่โยครับสำหรับวันนี้ที่เข้ามาเยี่ยมชมแวะเวียนครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมรายการครับไว้พอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ